นายท่าน เมื่อกี้คำพูดท่านเตียนห้องถึงเรียกว่ามองการแคบ คิดตื้นเขินมากกว่า ต้าฮั่นและซำระสายก็จริง แต่ว่ายังไม่ล่มสลาย ส่วนฮ่องเต้แม้จะยังทรงพระเยาว์ไร้ซึ่งบารมีแต่ยังไงก็คือฮ่องเต้อยู่ดี นายท่าน ท่านเป็นเจ้าเมืองกีจิ๋วก็จริง แต่อีกในหนึ่ง ก็คือขุนนางของฝ่าบาท ซึ่งโบราณกล่าวว่า หากไม่ชอบธรรมก็ฟังไม่ขึ้นถ้าฟังไม่ขึ้นก็ต้องพ่ายแพ้ นายท่าน ฮ่องเต้ไม่ใช่ภาระของเรา หากแต่เป็น ธงประกาศสิทธิ์ผืนใหญ่ที่จะบัญชาทั่วล่าสามารถรวมทหารได้ทุกกรมกองด้วยซ้ำ